สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียนบัญชีคำพื้นฐานป.1 ต่อกันอีก 15 คำนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะ คำที่ 1 ค่ะ ชุด ชออุดอชุด คำที่ 2 เช็ด ชอเอะดอเช็ด อันนี้คือสระเอะมีตัวสะกดนะคะ จะมีไม้ไต่คูขึ้นมาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคำที่ 3 เช้า ชอเอาเชาไม้โทเช้า คำที่ 4 ค่ะ ชอเออดอเชิดค่ะ คำนี้อ่านว่าเชิดนะคะ ชอเออดอเชิด คำที่ 5 ค่ะ เชื่อ ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ คำที่ 6 เชือก ชอเอือกอเชือก คำที่ 7 ใช่ ชอไอใช่ไม้เอกใช่ คำที่ 8 ใช้ ชอไอใช้ไม้โทใช้ คำที่ 9 ซน ซอโอนอซน คำที่ 10 ซ่อน ซออนอซอนไม้เอกซ่อน คำที่ 11 ซ้อน ซออนอซอนไม้โทซ้อน คำที่ 12 ซ่อม ซออมอซอมไม้เอกซ่อม คำที่ 13 ซอย ซออยอซอย คำที่ 14 ซัก ซออะกอซัก คำที่ 15 ซ้าย ซออายอซายไม้โทซ้าย ครบ 15 คำแล้วเรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ คำที่ 1 ชุด คำที่ 2 เช็ด คำที่ 3 เช้า คำที่ 4 เชิด คำที่ 5 เชื่อ คำที่ 6 เชือก คำที่ 7 ใช่ คำที่ 8 ใช้ คำที่ 9 ซน คำที่ 10 ซ่อน คำที่ 11 ซ้อน คำที่ 12 ซ่อม ซ่อมในที่นี้คือซ่อม ซ่อมรถ ซ่อมของที่พังเสียหายนะคะ ไม่ใช่ซ่อมกินข้าวนะคะ คนละคำกันนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่ 13 ซอย คำที่ 14 ซัก คำที่ 15 สายค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในหมวดของชอช้างกับซอโซ่ใช่ไหมคะ ชอช้างกับซอโซ่เวลาที่เด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆดูดีๆนะคะ ชอช้าง หัวจะไม่แตกนะคะ ชอช้างหัวจะไม่แตก แต่ถ้าซอโซ่หัวจะแตกแบบนี้นะคะ เวลาเขียนเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ หลังจากเขียนเสร็จแล้วเด็กๆลองฝึกอ่านค่ะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่เช็คดูนะคะ ว่าเรานั้นอ่านได้หรืออ่านไม่ได้นะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ